รลัอเป็นอะไรอส่ร oh. okay. <en Planet> <ony> ียาม่ันตะไาทีมคนะเขาหนูก็อีตอ่งน้ออย่างคันอยู่ดีนะจะละมนนี

あ。<laughs>